ประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนา เรื่อง พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย น้องๆ คะ พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นในประเทศอินเดียเมื่อประมาณเกือบ 2,600 ปีมาแล้ว โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระบรมศาสดา พระองค์ทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังดินแดนต่างๆ อย่างกว้างขวาง หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปราวๆ 300 ปี พระพุทธศาสนาก็ได้เผยแผ่เข้ามาในประเทศไทย และเป็นที่ยอมรับนับถือของคนไทยสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน ต่อมาในสมัยสุโขทัย ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสอย่างยิ่งของประชาชนไทย และมีอิทธิพลต่อวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทยมาก พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมา จนกระทั่งรัชกาลปัจจุบัน ทรงนับถือศาสนาพุทธ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันก็เคยทรงผนวด และมีประชาชนชาวไทยถึง 95 หรือประมาณ 60 ล้านคนนับถือศาสนาพุทธ นอกจากนี้ กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ก็มีบทบัญญัติให้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะ หมายถึงผู้นับถือพระพุทธศาสนา ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย น้องๆ คะ บรรพบุรุษไทยเรา ปู่ย่าตายายของเรานั้น ต่างก็มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาเป็นเวลานับพันปีแล้ว ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน เราก็จะพบเห็นวัดวาอารามอยู่ทั่วไปทีเดียว ดังนั้นขนบธรรมเนียมประเพณีและวิถีชีวิตของคนไทย จึงได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่ เช่น การกราบ การไหว้ การทำบุญตักบาตร การก่อสร้างโบสถ์วิหาร หรือการสร้างพระพุทธรูป ก็ล้วนมีแรงบันดาลใจมาจากพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นค่ะ